สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาดูมุมก่อสร้างใหม่นะคะ เป็นมุมใหม่จริงๆค่ะ เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อ สองสาม วันนี้เองนะคะโปร จำได้ไหมคะว่าตรงนี้เนี่ยคือ คลองสุเอตที่เรา เอาเรือผ่านไปผ่านมา ปรากฏว่า มันกว้างขึ้นค่ะ แล้วก็มีการตกแต่งพื้นที่ แล้วก็เริ่มเห็นเสาเหล็กขึ้นมานะคะ สวัสดีค่ะคุณกำภู
สวัสดีครับเรือผมจมอีกแล้วคุณรัชนี
มาเลยมาเลยมาเล่าเลย ฮะ
เรือผมจมอีกแล้ว
โอ้วันนี้ยังไม่ได้สนใจเรือสนใจไอ้ที่เป็นเสาอยู่ตรงนั้นมากกว่า
สนใจเขาหน่อยเซเรือจม ดูดิ น้ำใสสะอาดปะ
น้ำโอเค
น้ำใสเนาะ ว่าอยากลงไปเล่นน้ำจัง
เนี่ย
อากาศร้อนๆอย่างเงี้ย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งคุยเรื่องอื่น
ทำไม อีหยังอีหยัง
อีอย่างอะไรล่ะนี่สิ่งใหม่ตื่นเต้นจะตายเนี่ย
โอ้ย
คุณจะสร้างทุกปีเลยเหรอ
ก็เล็กๆน้อยๆครับค่อยๆทำ ตามประสาแบบจอมปลวก
เดี๋ยวเรามันมุมมองจากด้านหน้าบ้างนะคะ อ่ามองมาใกล้ๆนะคะ อันนี้มันกว้างมันลึกเท่าไหร่อะคะอาคารหลังนี้
ความกว้างก็ เจ็ดเมตรครับ ความยาวก็ สาม สี่ สิบสอง สิบสองเมตร
โอ้
สิบสองคูณเจ็ด
แล้วตรงนี้จะข้ามไปยังไงอะมีสะพานเหรอ
ตรงนี้ก็อย่างที่บอกอะครับเดี๋ยวมีเรือคอยรับส่ง เนี่ย
ข้ามฟากเหรอ
เรือข้ามฟากครับ เนี่ยไงเราเตรียมเรือไว้แต่ว่าเดี๋ยวต้องยาลงยาเรือให้มันเรียบร้อย
เหรอ
ใครยาเรือเป็นก็ แจ้งมานะฮะ นี่
คือลักษณะตรงนี้มันเป็นแหลมเลยนะเนี่ยดูจากตรงนี้คือขนาบไปด้วยคลองกับบ่อน้ำนะคะ
อืม
จะทำเป็นอะไรคะ
ก็คือจะทำเป็น อาคารหลังเล็กๆเอาไว้รับรอง เวลามี เอฟ ซี หรือว่ามี ท่านที่เดินทางจากแดนไกลแวะมาเยี่ยม อยากมาดูสวนมาอะไร
หุย
ก็เลยอยากจะทำเอาไว้ รับรองเผื่อว่าจะได้มีที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจอะไรประมาณนี้ครับ
เย้
ไม่งั้นก็จะไม่มีที่จะนั่งแล้วก็บางท่านก็แบบว่า
เฮ้
เอ๊ะมาแล้วไม่รู้จะนั่งตรงไหนอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
ว้าว
อากาศที่นี่ก็ บางวันก็ร้อนบางวันก็อะไรพวกนี้นะครับ
บางวันก็ร้อนบางวันก็ฝนมันจะได้มีหลบแดดหลบฝนนะ
เออ เนาะก็เลยจะได้เป็นที่นั่นแหละครับก็ ความจริงก็ตั้งใจตั้งนานแล้วล่ะแต่ว่า มันไม่ค่อยพร้อม แต่ว่าตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะพอทำได้
อืม
ส่วนจะขาดตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวก็จะแจ้งเพื่อทอดผ้าป่าอีกทีหนึ่งนะฮะ ครับผม
โอเค เดี๋ยวเราจะได้รู้นะคะว่าฝีมือของช่างคนไหนนะคะจะเนรมิตอาคารหลังนี้
ก็เหมือนเดิมครับ ทีมช่างของเราเนี่ยนะฮะ import มาจากประเทศต่างประเทศนะฮะ ก็ตั้งแต่เป็นช่างตั้งแต่ทำบ้านหลังนี้นะแล้วก็ทำครัว แล้วก็ทำ
ทุกหลัง
ทุกหลังนะครับก็คือช่างทีมเดียวกันนะฮะก็ประกอบไปด้วยช่างสมพรนะฮะ
ทำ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 
ช่างสำราน
ทำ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 
นู่น ช่างแสวง
ใสไหนไม่เห็นไม่เห็นออกมาไซงานเลย
คุณอ่ะ โอ้ยแอบไปกินเขาแล้ว
<laughs>
ช่างแสวงคุณอ่ะ
เออกำลัง
ไปกินข้าวแล้ว
กำลังคุยกับแม่อยู่
ครับ
อันนี้ทำอะไรอะคะลุงพร
ดัดปอกครับ ปอกคันครับ
อ๋อ ปอกคาน
ปอกคานครั้งนี้จะเป็นการทำอาคารที่แตกต่างจากที่เคยทำมาคุณรัชนี
ก็คือ ยังไงคะ
ที่เคยทำมาเราไม่มีการเทคานนะครับฝังเข็มแล้วก็ลาดเทลาดแล้วก็ใช้โครงสร้างเป็นพวกพวกปูนกับเหล็กเนาะพี่พรเนาะ
ครับ
แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากว่าพื้นพื้นดินของเราระดับมันต่างกัน
อืม
คือเวลาเขาสร้างบ้านในพื้นที่ที่มันมี slope มีอะไร
มี
แบบที่ทำบนภูเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
สเต็ป อือฮึ
เขาจะต้องมีการฝังเข็มทำบล็อกทำตอหม้อแล้วก็เทคานเพื่อให้สามารถเขาเรียกอะไรนะพี่พร
ให้มันแข็งแรง
ให้แข็งแรงแล้วก็มีความเสมอกันเนาะ
ครับจับระดับให้มัน
นะครับ จับระดับได้อันนี้ก็คือปอกคานนะครับต้องเอาไปมัดนะครับเสร็จแล้วก็เทคานเป็นเทคานยาวๆก็จะมีเหล็กพวกนี้อยู่อยู่ด้านใน
อืม อืม
นะครับเพื่อให้เกิดความแข็งแรงทนทานนะฮะก็อาคารก็จะแข็งแรงหน่อยนะครับเราก็ลองลองทำแบบนี้ดูตั้งแต่ทำมายังไม่เคยทำนะครับโครงสร้างแบบนี้
เดี๋ยวเข้าไปดูในตัวอาคารนะคะ
มาดูใกล้ๆมาอันนี้ไงฮะที่เขาบอกว่าพอหลังจากเขาต่อเข็มเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับเขาก็จะหล่อเสาก็เท footing ก่อนเลยนะครับ footing เพื่อให้ฐานของเสาเนี่ยมีความแข็งแรงยึดกับดินแล้วก็ยึดกับเสาเข็มที่อยู่ด้านล่างที่ตอกลงไปน่าจะประมาณสักสามเมตรเป็นอย่างน้อยนะครับ
เพราะว่ามันใกล้น้ำใช่ไหม
ใช่ครับ ก็ตอกจนตอกไม่ลงนั่นแหละ
โอ
วิธีการต้อกเข็มก็คือตอกจนตอกไม่ลง แล้วก็ เอาเหล็กเส้นนะครับตั้งขึ้นแบบนี้ เนี่ยฮะ เอ่อที่เขาทำเอาไว้ก็เพื่ออย่างเงี้ยครับเสร็จแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะมีแบบนะฮะ สร้างแบบขึ้นมาแล้วก็เทปูน
อ๋อที่เป็นไม้
อ่าใช่ครับ
เอ่อประกบประกบสี่ด้าน
เทปูนหล่อเสา เทปูนหล่อเสาก็คือเราไม่ใช่เสาสำเร็จครับเราใช้วิธีการเทเอง
อ๋อซึ่งแข็งแรงกว่าใช่ไหม
ก็แล้วแต่วัตถุประสงค์
หรือว่าแล้วแต่ อืม
มันก็แข็งแรงหมดแหละครับแต่ว่าบางทีตามร้านหล่อเขาอาจจะไม่มีไซส์หรือว่าขนาด ตามที่เราอยากอยากได้อย่างเงี้ยครับเราก็ใช้วิธีการเทเอง
อืม
นะครับตอนนี้ก็ ฐานแต่ละห้องที่ที่ผมบอกว่าความกว้างเจ็ดเมตรก็คือจากนี้ไปนี้ครับ
ทั้งสองห้องเลย
สองห้องรวมกันเจ็ดเมตรอันนี้สามอันนี้สี่ นะครับ
อืม
ทางนี้กว้างสามทางนี้กว้างสี่นะครับ ส่วนทางด้านนี้เนี่ยนะครับ โอ้สี่สามสิบสองอันนี้สิบสองเมตรนะฮะ ความยาวความยาวเนี่ยคือสี่เมตร แต่ละห้องสี่เมตรหนึ่งสองสามสามห้องสามสี่สิบสอง
อู้ใหญ่มากเลยอ่ะพอมายืนอยู่ตรงนี้ใหญ่มาก
ใช่ครับ สิบสองเมตรอันนี้สิบสองเมตร
อืม
นะฮะ ก็
มันมันจะเป็นร้านอาหารใหญ่ๆเลยนะเนี่ย
เป็นที่รับรองก็แล้วกันนะครับ
ใช่ไหม นั่งกันได้เยอะนะเนี่ยเนาะ
เออเป็นที่รับรอง นะฮะเผื่อว่าแขกไปไทยมาก็จะได้มีที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจเนาะ นั่งชม
อุ้ย
สระหรือว่าจะจะลงไปว่ายน้ำก็ได้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ก็เป็น เอ่อคิดซะว่ามันเป็นพูลวิลล่ากันแล้วกันนะครับ
จ้ะ คิดอย่างนั้นนะนะ
เออว่ายลงไปก็ให้ระวังปลาตอดหน่อยก็แล้วกัน
จ้ะ
นะครับเออมันจะมีปลาหลายชนิดนะฮะอาจจะตอดเราได้
อืม
นะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะฮะ
นี่ค่ะก็จะอยู่ด้านหน้าเลยนะคะ
ใช่ครับ
ปลายสุดแหลมของบ้านเลยนะคะซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยตรงนี้ ก่อนแรกๆเลยนะเอาแบบแรกๆเลยมันคือทุ่งนา แล้วก็ถมขึ้นมาเป็นสวนดินก็ไม่ดีเลยปลูกอะไรก็ไม่ค่อยงาม แล้วก็ลองเอาพวกพืชพวกนี้มาลองปลูกเอามะม่วงขึ้นแล้วนะคะงามแล้วสามปีสี่ปีมั้ง
งามแล้วนะครับ อันนี้ต้นว่า
ใช่ค่ะ
อันนั้นต้นมะม่วง นะครับเริ่มงามแล้วนะคุณรัชนีตอนนี้พืชพันธุ์ก็เริ่มงาม
ใช่ค่ะ มันก็เป็นที่ว่างโล่งๆเอาไว้ทำกิจกรรมเราชักกระเยาะกันที่นี่ก็สนุกสนานมาก
ครับ ใช่ แล้วเชื่อไหมครับท่านผู้ชม
ว่า
ฝนกำลังจะตก ฝนกำลังจะตก
เอาแล้วปูนจะไม่เปียกหรือ
โปรยปลายลงมาปูนแห้งแล้วครับ
แห้งแล้วเหรอ
ปูนแห้งแล้ว
เอาเอาลบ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 ก่อนไอ้ลบก่อน
เออ ไป
อุ้ยฝนตกชอบจังเลยไม่ล่าแล้วมันครึ้ม
ฝนกำลังจะตก
ดูนะคะมืดครึ้ม
เพราะว่าวันนี้อากาศร้อนมากอบอ้าวมาก
ร้อนอบอ้าวลงเม็ดแล้วนะคะ
เออ อากาศร้อนอบอ้าวมาก
อ้าวฝนลงเม็ด ไปจ้า
พี่พร ปูนแห้งแล้วใช่ไหม สบายเลยใช่ไหม โอเค
กินอย่างน้อ ปาด มะม่วงลูกเบ้อเร่อเลย
หวานไหมพ่อ
เอานี่มา
แม่หวานไหม
ฝนตกแล้ว
สองตายายโอ้ยฝนตกแล้วพ่อ
อืมฝนตกว่ะ
เออดีไหม
พอว่าฝนตกอยู่
ดีไหม
อืม
อยากให้ฝนตกมาตั้งนานแล้ว ไม่เห็นฝนจะตกสักที เอาละ
ตกมาแรงๆเลยเด้
หวังว่าจะตกแรงๆหน่อยเนาะ
อ
แม่ลองชิมดิ อร่อยนะ
อร่อยอยู่แต่มันหวานเด้อ
ไป ไปทาไปทำงานที่จังหวัดสมุทรสงครามอัมพวาก็เลยซื้อมะม่วงอัมพวามาฝาก แต่ก็ของเรายังอยู่นะเนี่ย
เนี่ย
เดี๋ยวไปบ่ม
ลูกลูกสวยจังเลยอ่ะ
จะลั่นเก็บมาแต่สวนพุ่นได้นี่นี่
เดี๋ยวไปบ่ม เอาไปบ่มมัน
โอ้
ที่หน่วย
ที่สวนสนามบอลน่ะคุณรัชนี
เออเนี่ย
ลูกเบลเลอร์เลยเนี่ย
ที่หน่วยเนี่ย
ที่พี่สายพี่ลานก็ไปปลูกไว้อะดูดิ
เขียวเขียว
เขียวสวย
ลูกสวยมากเลยอ่ะ เนี่ย
เป็นมะม่วงพันธุ์อะไรพ่อ
เขียวเสวยบ่เนี่ย
น่า น่าจะเป็นเขียวเสวยหรือไม่ก็น้ำดอกไม้มันเหมือนกันอันนี้ก็น้ำดอกไม้มันนะ จากเมืองสมุทรสงครามแม่
เดี๋ยวแม่
โอ้ดีจังเลยอากาศจะได้สดชื่นหน่อยมันร้อนมาก ค่อนข้างจะร้อนนะฮะมาวันนี้ก็
พรหน่อยพร
ฝนตก
เศร้าเท่าเศร้า
เออ
ไม่ใช่จากคนนี่ยัง
เย็นไง <laughs> รู้สึกเย็นไง
เฮ้ยเศร้าเศร้าเศร้า
อ้าวเย็น
เขาล้มเขาล้มฝนตก
เออ ช่างเขาร้อนทั้งวันไงเขาก็อยากจะเย็นนะ
เย็นมันไม่ดีนะฝนตกอ่ะ
ทำไมเหรอ ผมยังอยากไปอาบน้ำฝนเลยเนี่ย ไปอาบน้ำฝนไหมอ่ะ เดือนเจ็ดฝนเม็ดน้อยน้อย ตกใจจอยเป็นฟอยรินไหล กบเขียดจับผู้กลางฝน อีกบ่โดนมันคงวางไข่ โตเฮากับเงาเดียวได้บ่มีคู่ใจยามสายฝนรินบ่มีคู่ใจ ยามสายฝน รินดีใจจังเลยอ่ะ ฝนตก ชื่นใจจริง อยากให้ตกอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมง เต็มเต็ม มาเลยมาเลยมาเลยตกลงมาโอ้โหเอาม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 า ตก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 ลงมาเลยหนึ่งชั่วโม
เป็นดาวกลางดิน
ง หอดยามฝนตกรินรินสิกอดยุพินให้กบเขียดอิจฉาสิกอดยุพินให้กบเขียดอิจฉา เย็นดีจังเลย
เป็นอะไร ไปตากฝนทำไมเล่าเดี๋ยวไม่สบาย
มันเย็นดีไง
เอา เป็นอะไรเนี่ย
ชอบชอบ มันเย็นดีชอบชอบชอบ โอ้ยเย็นว่ะ โอ้ย ดูดิ ดูสิ โอเน โอเดนอแฟนแฟนเอ้ยโอเดนอแฟนแฟนเอ้ย แฟนเอ้ยบ่าวกำพูมาหอดแล้วบ่าวกำพูมาหอด
คุณยายเรียกคุณยายเรียกน้ำน้ำเข้าบ้านน้ำเข้าบ้าน อุ้ย
หัวหมอนลาเอ้ยลาเอ้ย แฟนเอ้ยบ่าวมาหามาหอดแล้วบ่าวมาหามาหอดแล้วอย่าสิแจวว่าเฮือใหญ่อย่าสิพายดอกเฮือพานขออาศัยไปนอนบ้านขอกินข้าวว่าห่วมผ้า ลาเอ้ยลาเอ้
อ้าวหยุดแล้วตกแป๊บเดียว
ย หยุดละ อุ้ยแต่ก็ชุ่มฉ่ำนะเพราะว่าตกแบบว่า
ตกแรงมาก
แรงแล้วก็น้ำน่าจะ ไหลแบบโหน่าจะถึงราก ต้นไม้เลยล่ะ
นี่เป็นฝนแรกไหมเนี่ย
ก็ต้องบอกว่าน่าจะเป็นฝนแรกของที่นี่เลย
เออ
เพราะว่าตั้งแต่มาเนี่ยนะครับมันเพิ่งจะตกเนี่ย
ไม่ค่ะ ถ้าคุณไม่ต่อเข็มอาคารนั้นนะ
อืม เออ
<laughs> ก็ไม่ตก
ก็ถือว่าชุ่มฉ่ำนะ
มีคนก็บอกว่า
ถือว่าชุ่มฉ่ำ อืม
ทำไมต้องสร้างหน้าฝนทุกทีไป
มันจะได้เย็นๆขนาดนี้ช่างยังบอกร้อนจัดเลย
อ๋อช่างกลัวช่างร้อน เออ
เออเออช่าง
อ่าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำมากินข้าว
สลบแล้วช่างสลบแล้วนู่นนะเห็นไหมเออสลบแล้วระหว่างฝนตกช่างสลบทันที
เหรอ ไหน โอ้ช่างพักผ่อนอากาศมันเย็นนะคะ
ห่วงใย ให้รักคงหายภายในพริบตา ให้รักคงหายภายในพริบตา แฟนเอ้ยให้เหลือตนคนผู้ให้ให้เหลือตนคนผู้ให้อยากหาไผไปต้อนยาอยากหาคนเป็นเนื้อคู่อยู่ผู้เดียวมันอุดปูอยากมีสู่ว่าห่วมใจ ลาเอ้ยลาเอ้ย เดือนเจ็ดย่างเข้าเดือนแปด ป่วยออดแอดโตหอนเป็นไข้ อยากมีคนมารักษา ป้อนพารา